หลายคนนะครับกังวลว่าดูดไขมันเหนียงไปแล้วเนี่ยผิวของเราที่หลังดูดเนี่ยมันจะมีความหย่อนคล้อยหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้ครับในสำหรับในกรณีเคสแรกเนี่ยก็คืออายุไม่ได้เยอะมากบวกกับปริมาณไขมันใต้ชั้นผิวหนังตรงเหนียงเนี่ยไม่ได้เยอะพอเวลาเราดูดออกไปแล้วปัญหาเรื่องความหย่อนของผิวมันจะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ทีเนี้ยมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเป็นปัญหาเยอะๆเช่นในกรณีคนที่มีไขมันสะสมตรงใต้เหนียงเยอะมากจริงๆบีบแล้วเป็นหนาๆเป็นก้อนๆชั้นๆหรือในกรณีคนที่อายุเยอะแล้วความเสื่อมสภาพผิวค่อนข้างเยอะดึงผิวแล้วแบบหย่อนหย่อนออกมาเลยหรือว่าอีกเคสนึงที่เจอบ่อยๆก็คือคนที่น้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆเคยอ้วนผิวยืดแล้วกลับมาผอมผิวหดมันไม่มีทางที่ผิวมันจะยืดจะหดจะยืดจะหดได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีสามอันหลังถ้าดูดไขมันไปแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมีการทำกระชับผิวร่วมด้วยเพื่อที่ให้ผิวมันกลับเข้าไปติดให้มัน firm กระชับกลับมาเป็นเหมือนเดิมถ้าเทียบเครื่องมือกับอุปกรณ์ในยุคปัจจุบันเนี่ยตัวที่สามารถทำการกระชับผิวได้คุณภาพดีอันดับต้นๆเนี่ยก็จะยกให้เป็นตัวพลังงานพลาสมาที่ใช้หดกระชับผิวแล้วก็กระตุ้นโครงสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวมันหดกระชับได้มากที่สุดและที่สำคัญระยะการพักฟื้นเนี่ยค่อนข้างสั้นแผลนี่ก็คือใช้จุดเปิดเดียวกันกับที่ใช้ดูดไขมันได้เลยเพราะฉะนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไปเพราะเวลาเราเข้ามา consult เนี่ยเราก็จะประเมินเลยเบื้องต้นอยู่แล้วว่าคนนี้ควรทำดูดนะคนนี้ควรดูดบวกกระชับผิวด้วยนะเพื่อให้ได้ result แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาดีที่สุดสำหรับคนไข้ครับสำหรับใครที่มีปัญหามีเหนียงเยอะปริมาณไขมันเยอะมีผิวหย่อนคล้อยก็สามารถเข้ามาปรึกษาผมได้ที่ AM International Hospital นะครับ